ไปทำงานกัน
ได้
เอ๊ะ ท่านอยู่นี่แหละถ้าท่านขโมยวิชาข้าไปข้าก็แย่นะสิ เดี๋ยว เรียกคนของท่านออกมาให้หมด แล้วให้รอตรงนี้
เอาเรียกทุกคนออกมาเรียกออกมาให้หมดเลยให้ไวให้ไวมาเร็ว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 
มาแล้วครับ มาแล้ว พ่อแก มีเรื่องอะไรครับ
มาแล้วขอรับ
มีเรื่องอะไรท่าแก
มาแล้วมาแล้ว
นี่ท่านเข้ามาทำอะไรในนี้
ไขคดีไง ดูให้ดีๆสิ ห้องนี้ดูเหมือนกับที่ห้องซุนซ่านฉายถูกฆ่าหรือเปล่า
โอ้จริงด้วยเหมือนเป๊ะเลยท่านนี่ฉลาดจริงๆอ่ะรู้ได้ไงว่าพระพุทธรูปทองคำของพวกเขาถูกขโมยไปอ่ะ
ท่านจูมาขอให้ข้าช่วยหลายเดือนแล้ววันนี้ข้าก็เลยจะมาสืบคดีซุนซ่านฉายโดยใช้คดีนี้
หลายเดือนเหรอ แล้วท่านรู้ได้ยังไงอ่ะว่าพระพุทธรูปทองคำถูกขโมยไปอ่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นมีสมาธิ บอกข้ามาให้หมดว่าเจ้าเห็นอะไรที่บ้านซุนซ่านฉายบ้าง
อ๋อตรงนี้มีฉากกั้นอยู่
ฉากกั้น ปกติจะหันไปทางประตูนี่ เจ้าจำผิดหรือเปล่า
อ๋อเหมือนมันจะถูกย้ายนะที่พื้นยังมีรอยอยู่เลยอ่ะต้องเป็นแบบนั้นแน่มีโต๊ะเล็กๆตรงนี้หนังสือกองเต็มโต๊ะเลย
เดี๋ยวก่อน พ่อค้าขายม้ากับลาอ่านหนังสือเยอะเลยเหรอ
อ๋อสมุดบัญชีมันคือสมุดบัญชี มีเก้าอี้อยู่ตรงนั้น
เก้าอี้ ข้าอยากเข้าไปจริงๆ
ไหนบอกไม่อยากไขคดีไง
ข้าแค่อยากเห็นไม่ได้ไขคดีอย่าฟุ้งซ่าน
ตรงนี้ เอาไม่สิ ตรงนั้นน่ะ ไม่สิต้องตรงนี้มากกว่ากระถางดอกไม้อยู่ตรงนี้
กระถางดอกไม้
อ๋อตรงนี้มีเก้าอี้ ตรงนี้ มีตู้หนังสือ2 ตู้ ตรงนี้มีผ้าม่านมีไฟอยู่ตรงนั้นตรงนี้มีเก้าอี้ แล้วก็มีเก้าอี้อยู่ตรงนี้ อ๋อศพของซุนซ่านฉายอยู่ตรงนี้ ทิศทางของศีรษะผิดปกติศีรษะถูกยกขึ้น
ท่านมองอะไรอยู่ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น
นี่ เฮ้ย ได้เบาะแสอะไรบ้าง
เหมือนจะเคยมีอะไรอยู่บนผนังนี่ เจ้าไม่ลืมแน่นะ
ก็มีแต่ผนังโล่งๆถ้ามีอะไรผิดปกติข้าคงจำได้ <laughs> ต่อให้ข้าตาบอดแต่ผนังใหญ่ขนาดนั้นน่ะข้าต้องจำอะไรได้บ้างแหละ
ข้าว่ามันมีอะไรแปลกๆ
แสดงว่าบางครั้งท่านก็ตัดสินผิดได้เหมือนกัน
แต่ก็ใช่ว่าจะไม่ได้อะไรเลยอย่างน้อยเราก็ได้มาตั้ง10
หรือว่าท่านรู้แล้วว่าใครขโมยพระพุทธรูปทองคำไป
เจ้าชอบการไขคดีไม่ใช่เหรอ งั้นข้าจะเล่าให้ฟัง
เฮ้ย
ใครขโมยพระพุทธรูปทองคำไปนะ
นั่นน่ะสิ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
คุณชายเซินท่านเจอเบาะแสอะไรไหมใครขโมยพระพุทธรูปทองคำข้าไป
น่าจะตัดมือไส้เข็ด
ใช้เวลาสืบอยู่นานแต่ข้าก็ไม่เจออะไรเลย
งั้นท่านก็คืนค่าจ้างข้ามาสิ
ใจเย็นก่อน ถึงข้าจะไม่เจอเบาะแสแต่ลูกศิษย์ข้าเป็นคนเจอ เล่าไป
พระพุทธรูปทองคำสูงประมาณเอวหนักกว่าข้าว200ช้อนต่อให้เป็นคนที่มีพละกำลังมากมาแบกของหนักเช่นนี้คนผู้นั้นยังต้องเดินลำบากอยู่ดีไม่ต้องพูดถึงคนที่มีพละกำลังตามปกติถ้าได้แบกของหนักเช่นนั้นก็เกรงว่าจะออกมาจากลานหน้าบ้านไม่ได้ด้วยซ้ำไหนจะเรื่องคนร้ายไม่ได้ทิ้งร่องรอยเอาไว้เลยเว้นแต่คนผู้นั้นจะเป็นเทพมาจุติแต่ถ้าไม่ใช่การจะนำพระพุทธรูปทองคำออกไปไม่มีทางเป็นไปได้เลย
เสียเวลาพูดตั้งนานท่านจัดการได้จริงหรือเปล่า
แต่ถ้าพระพุทธรูปทองคำไม่ได้อยู่ที่พระวิหารการโจรกรรมก็ง่ายขึ้นทุกๆฤดูหนาวและฤดูใบไม้ผลิท่านจูท่านส่งพระพุทธรูปทองคำไปวัดเสียนซื่อเพื่อให้พระที่นั่นสวดมนต์ให้พร แล้วจึงนำพระพุทธรูปทองคำกลับมาโดยคลุมผ้าไหมสีทองเอาไว้ตามคำสั่งของพระ ผ้าไหมต้องคลุมไว้ตลอดคืนพอเช้าวันต่อมาเมื่อแสงแรกของพระอาทิตย์ตกกระทบวิหารถึงจะดึงผ้าไหมออกได้แต่วันต่อมาพอท่านเข้ามาในพระวิหารก็พบว่าพระพุทธรูปทองคำหายไปแล้วเหลืออยู่แค่ผ้าไหมสีทอง
โอ้ โห ใช่ใช่ใช่ตามนั้นเลย
นี่เป็นการฉวยโอกาสจากคนในนี้ที่มีความคิดอยากขโมยพระพุทธรูปทองคำขั้นแรกเขาแกะสลักพระพุทธรูปทองคำขนาดเท่ากันจากน้ำแข็งแล้วเขาก็พาผู้สมรู้ร่วมคิดอีก3 คนไปวัดเสียนซื่อพวกเขารอให้พระสวดมนต์เสร็จก็คลุมผ้าไหมให้พระพุทธรูปทองคำจากนั้นเพื่อนของเขาก็เบนความสนใจจากพระแล้วใช้พระพุทธรูปแกะสลักจากน้ำแข็งแทนที่พระพุทธรูปทองคำของจริง และก็ส่งกลับมาที่นี่ พวกเขาไม่ได้ส่งพระพุทธรูปทองคำกลับมาแต่เป็นน้ำแข็งพอน้ำแข็งละลายก็กลายเป็นว่าพระพุทธรูปทองคำถูกขโมยไป ข้าพูดถูกไหม
เจ้านี่เองไอ้เด็กเวนเจ้าโดนแน่
ข้าจะไม่ทำแล้วยกโทษให้ข้าด้วยนายท่านโอ้ย
โอ้ยเลวจริงๆเติบมันเลยเติบมัน
ยกโทษให้ข้าด้วยอย่าตีข้าเลย อย่าตีข้านายท่านยกโทษให้ด้วยโอ้ย
โอ้ยเลวมากเลย
นักสืบซูรู้สึกยังไงบ้างที่ไขคดีได้
เฮ้ยตื่นเต้นสุดๆเลยอ่ะแต่มันจะดีกว่านี้ถ้าให้ข้าไขคดีด้วยตัวเองต้องรู้สึกดีมากแน่ๆเอ๊ะวันนี้ท่านดูอารมณ์ดี
ยังตื่นเต้นไม่พออีกเหรอ